วิธีที่2นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียน Digital Wallet บนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ ให้ทำการแก้ไขข้อมูลตามนี้ครับ ในกรณีที่รูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ที่มีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าหน้าจอขึ้นมาบอกว่ารูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ให้คุณผู้ชมนั้นกดไปยังปุ่มสีเขียว สแกนใบหน้าอีกครั้งครับ อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จากนั้นเข้ามาทำการสแกนใบหน้า โดยคุณผู้ชมนั้นจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับ ระบบจะประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่าน ถ้าผ่านก็สำเร็จเป็นอันเรียบร้อยครับ ทั้งนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นลบแอปไปโดยที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับแอปทางรัฐนะครับ ก็ต้องทำการสมัครสมาชิกแอปทางรัฐก่อน จึงจะเข้าไปแก้ไขข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบสถานะของตนเองได้ตามปกติครับ ใครที่ทำแล้วไม่ได้ ไปดูวิธีคลิปที่ 3 กันต่อได้นะครับ และคุณผู้ชมสามารถแก้ไขข้อมูลได้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 เท่านั้นนะครับ ใครอยู่ที่กรณีไหนก็เลือกทำตามกรณีนั้นได้เลยครับ